รถไม่ดีเราไม่ รถที่เราจะขายมันต้องเป็นรถดี สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะ มาส่งมอบรถให้กับลูกค้ากันนะครับ ก็นี่เลยน้องคนนี้เลยน้องสินใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องสินอายุเท่าไหร่ครับผม
26ครับ
26ทำอาชีพอะไรครับ
พนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทเนาะรถถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ถูกใจแล้วก็ ทางร้านนี่ ทางมิสเตอร์แอลเนี่ย เป็นไงบริการเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีครับดียังไงพี่ มีทั้งหมด5 แต้มมาพี่ให้กี่แต้ม
ให้5เลยครับ
ให้5ถ้าเป็นผมให้10เลยนะ
ครับ ผมให้20ไปเลยครับ
โอ้ให้20เลยโอ้โหแปลว่าทางร้านเรานี่บริการดีมาก
ใช่ครับ
แล้วก็มีของแจกของแถมตามที่เราประกาศ มาหมดเลย
ใช่ครับ
คันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
ผ่อน5,000กว่า
5,000 กว่าบาทโอ้ยผ่อนสบายสบายเลยแล้วก็รถสภาพที่
5,400 ครับ
ใช้งานยันลูกบวชไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้วคุณพี่พักอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่ลำลูกกาคลอง8ครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองยังไงก็ทางเรานะครับหลังกูก็รถสวยก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่สิทธิ์นะครับผมที่มา ให้เราดูแลนะครับผมได้เป็นหนี้เป็นสินกันเรียบร้อยฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านไหม
ก็ฝากถ้าอยากออกรถได้จริงก็มาที่ เต็นท์หลังรถสวยได้นะครับ
ครับผม โอเคขอบพระคุณมากครับ เอาละลูกค้าเดี๋ยว เราจะให้ลูกค้าไป ประเดิมก่อนเป็นแฟนก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับท่านอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ สวัสดีครับ